ด้ามโจรสลัดนะครับ ของคอมมานโดปืนโกงกางนะครับ ทำด้ามสั้นนะครับทำได้ทุกรุ่นระบุรุ่นมาครับ ตรงนี้คือทรง โจรสลัด วัสดุไม้เมาส์กานีครับ ทำใส่กับรุ่นคอมมานโดนะครับ